สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนแลงๆ ครับผม แมงวันตอม ก็บ่ได้ลงคลิปมา วานบ่ได้ลง สองมื้อแล้วบ่ได้ลงครับ อยู่บ้านซื่อๆ ครับผม ก็มีหยังเนาะ วันนี้ก็บรรยากาศตอนแลงๆ เฮาก็แซวๆ กับเสียงนกครับ นกกระจิบกระจอก นกกระจาบ ห้างหอยเป็นพวงครับ โอ้ หูอื้อครับผม น้ำในหูบ่ท่อกัน ดีแต่มันบ่ปวดครับ เพราะว่ามัน พอปีที่แล้วมันปวดหู ต้องทั้งกินยาทั้งหยอดยามา บ่ฮู้กันว่าเป็นเพราะสาเหตุหยัง <coughs> มันอยากอื้อ มันอื้อขึ้นมาเลยครับ อื้อขึ้นมา ครับ วันนี้บรรยากาศเฮาก็มีลมนิดนึงครับ แต่ว่าตอนเนื่องเว้นครับ ช่วงสายๆ เที่ยงๆ บ่ายๆ นิดๆ นะ ช่วงเนี้ยครับ ช่วงแดดร้อนๆ นะ บ่มีแดดครับ แต่ว่าร้อนอบอ้าวเนาะ ก็ฝนลงเม็ดมาปอกแป๊กปอกแป๊กครับ นิดนึง ก็ไปเลย ช่วงเที่ยงพอดีฝนตก กำลังกินข้าวอยู่ เปิดกระจกรถทิ้งไว้เนาะ มันร้อนระบายอากาศครับ เลยแล่นลงมาปิดครับ ก็นิดเดียวครับ บ่พอ 5 นาทีเนาะ ปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กมาแล้วก็ไปเลย อันนี้แลงนี้ก็มีครับ เมนูเฮ็ดกับข้าวอยู่ครับ ก็ต้มขาหมูครับ ต้มหน้าแข้งหมู ตีนหมู ตีนจ๊อกหมูครับ ผมซื้อมาจากตลาดบ้านเนาะ เพิ่นขายบ่ฮู้ครับ เพิ่นแพ็คใส่ถุงขายมา ก็เฮ็ดสะอาดดีอยู่ร้านนี้เนาะ 50 บาทครับ ต้มกำลังจุดเตาแล้วก็ต้มน้ำอยู่ รอน้ำเดือดครับ ผมเดี๋ยวเอาขาหมูใส่เนาะ ก็ล้างเรียบร้อยแล้วครับผม ล้างเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก็เฮ็ดหน้าที่เฮ็ดอย่างเดียวครับ เพราะว่าลูกก็มาจากโรงเรียนก็กินต้มมาม่ากันแล้ว มันบ่ค่อยกินข้าว คันซื้อมาม่ามาทิ้งไว้ มันก็กินต้มมาม่า ก็บ่อยากให้มันกินดอก มันหันแต่ว่ามันพอมันหิว มันก็กินก่อน แล้วมันกินขนมกินนั่นกินนี่แล้วมันก็ มันติดเป็นนิสัยแล้วเนาะ ก็ห้ามบ่ได้ครับ ลูกหิวก็ปล่อยลูกกิน ก็ใส่ไข่ใส่นั่นใส่นี่นะครับ มีโภชนาการขึ้นมานิดนึงอยู่ เพิ่มโปรตีน เพิ่มอันนี้มานิดนึงครับ บ่แม่นมาม่าซื่อๆ เนาะ เสียงนกครับ ว่าหั้นนกขึ้นบินหลายตัวอยู่ครับ ก็เรียกบินงามๆครับ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะ อาจสิซ้ำๆหลายๆบ่แน่ครับ มันอาจจะบินขึ้นมาหยอกกันอีกครับ ช่วงค่ำๆสิมันบินขึ้นมาหยอกกัน แต่เดี๋ยวถ่ายเบิ่งครับผม ช่วงนี้งานก็บ่มีครับ ก็พอดีมื้อเช้านี้ ช่วงสายๆไลน์ไปถามพี่เพิ่นอยู่แผนกช่างครับ ช่างประจำโรงงาน เพิ่นว่าเพิ่นต่อให้เรียบร้อยแล้ว โอเคครับ บ่ต้องไปครับ เพราะว่าส่งบิลส่งเบิกตังค์เรียบร้อยเบิดทุกอย่างแล้วเนาะ เหลือแต่แค่ไปเก็บงานให้โรงงานครับ แต่ว่าบ่ต้องมาดอก ว่าต่อให้เรียบร้อยแล้ว เออ ก็ดีครับ บ่ต้องเปลืองน้ำมันไปครับผม บ่ต้องเสียเวลาไปเฮ็ดงานอีกมื้อหนึ่ง มันก็เป็นคล้ายๆว่า ก็บ่หยังนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดตามหน้าที่เพิ่นแหละ เพิ่นก็บ่มีงานเฮ็ด เพิ่นก็เฮ็ดให้ซื่อๆ เพราะหัวหน้าเพิ่นสั่งมาเนาะ หัวหน้าเพิ่นก็บ่โทรเอิ้นครับผม เพิ่นก็ว่านิดเดียวนี่ล่ะ เพิ่นก็บ่โทรเอิ้น เพราะว่าให้ช่างเฮ็ดเอาซะ เพราะว่ามันเฮ็ดติดได้มื้อละตัวสองตัวหนึ่งครับ แล่นไปมันก็สิเสียเวลาเนาะ เฮ็ดมื้อละติดสามตัวจั่งซี้ แล่นไป มีสี่ห้องก็ต้องไปสี่มื้อ มันก็บ่คุ้มครับ เพิ่นก็เลยทีมงานติด ติดบ่ยากครับผม ยึดก้ามปูแค่หกตัว ติดบล็อก ติดกล่อง บล็อกกันน้ำ บล็อกฝาปิดทึบนะ สามตัวแค่นั้นครับ แล้วก็ต่อสายขึ้น ก็แค่ต่อสายกับต่อเป็นตัวอย่างมาให้แล้วครับผม เพราะว่าเขาเจ้าว่าเขาเจ้าต่อบ่เป็น ก็เลยต่อตัวอย่างทิ้งไว้ให้ชุดหนึ่งครับผม มื้อนั้นลองเครื่องให้คุณป๋าเบิ่งเนาะ ลองเครื่อง ลองไฟ ลองหยังเบิ่ง ก็เลยต่อทิ้งไว้ให้ชุดหนึ่ง ก็บ่ถอดออกครับ ตอนแรกเพิ่นก็บอกว่าถอดออกแน่ ก็เลยบ่ถอดดอกว่า เพื่ออยากลอง เพื่ออยากนั่นอยากนี่ เพื่อเบิ่งตัวอย่างครับ เป็นง่ายครับ จั่งบ่เสียเวลาเฮาแล่นไปครับผม ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ มื้อนี้มีลมแหน่นิดนึงครับ เย็นช่วงค่ำมาก็ดีครับ เพราะว่าถ้าบ่นั่นครับ มันร้อนครับ หลังคาเมทัลชีทครับ มันอยู่ต่ำพร้อม มันอบ เพราะยามคืนก็ต้องปิดหน้าต่างเนาะ ยามคืนก็ต้องปิดหน้าต่าง ปิดประตู มันก็บ่ได้ใส่ มันเป็นบานบี้ครับ บานบี้โต๊ะ บ่ได้ใส่มุ้งลวดเนาะ ใส่มุ้งลวดพอได้เปิดไว้ให้อันอยู่ครับ แต่ว่ายุงลายหลายหลายครับ ยุงหลาย ยามเว็นนี่ก็ยุงครับผม โอ้โห ช่วงหน้าปีนี้ครับ ยุงลายหลายครับ ขนาดฉีดยาฉีดนั่นฉีดนี่อยู่ก็ต้องฉีดยานะ ฉีดยากันยุง จดยากันยุงจริงครับ บ่ไหวครับ ยุงลาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ไม้ตียุง มันชาร์จแบตบ่เข้าครับ ว่าสิซื้อไปตลาดนัดก็ลืมครับ ลืมตลอดเลย ไม้ตียุง เคยมันเข้าถึงร้านมันแล้ว ได้ซื้อแต่อย่างอื่นครับ ซื้อตะกงตะกร้า ซื้อนั่นซื้อนี่มา แต่ว่าไม้ตียุงลืมตลอด ก็เดี๋ยวว่าวันพฤหัสนี่ครับ เดี๋ยวไปนัดอีกเทื่อหนึ่ง อาจจะซื้อมาเนาะ คุยกันมาโดนแล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ่ง หม้อครับว่าร้อนยังครับ เตาเฮาครัวเฮาก็อยู่ข้างล่างคือเก่าครับผมตั้งนี่เนาะสะดวกสบายครับ น้ำก็กำลังเกิดขึ้นครับใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับผมแล้วก็ เกลือชูรสครับ แล้วก็มะขามเปียกครับผม6อย่างเนาะ กับน้ำเปล่าครับก็ต้มแบบบ้านๆครับเพราะว่าเดี๋ยวไปปรุงข้างบนเอาครับผม เพื่อไปปรุงก็ใส่พวกต้นหอมผักชีต้นหอมนะครับ แล้วก็ ใส่หยังอีกอะพริกทอดครับอยากกินเผ็ดก็ใส่พริกทอดครับ บ่โรยพริกป่นครับบ่หอมครับอาจสิใส่ใบกะเพราลงไปบ่ซั้นก็ใส่โหระพาพวกนี้ครับผม พวกผักเราก็มีบ้านแล้วบ่ต้องซื้อครับก็โอเคก็ดีง่ายครับผม ถ้าซื้อมา10 บาทเนาะ มันก็บ่คุ้มครับแป๊บเดียวเราเฮ็ดกินแค่มื้อเดียวมันเหี่ยวแล้วก็ ต้องทิ้งครับ นี่ก้าบัก มะละกอบักหุ่งครับ แยกไว้ใบต้นมา ประมาณนี้เนาะนั่นก็มีครับ ว่าน ฮอลแลนด์ครับเอาฮอลแลนด์มาโรยเม็ดมาซื้อฮอลแลนด์มา3ลูกครับ3ลูก50 บาทว่านปอกฮอลแลนด์สุกเนาะ แล้วโรยเม็ดไปทิ้งๆไว้แถวนี้ครับให้มันขึ้นเนาะ ขึ้นก็ขึ้นบ่ขึ้นก็ช่างมันครับ หญ้าช่วงทางนี้เตียนๆนิดหนึ่งทางนี้เริ่มรกนี่บ่แม่นหยังครับ มันบ่มีหยังเกิดครับก็เลยบ่ถอนมัน อย่างไอ้พวกเนี้ย ฟักทองบักอึชุดนี้ชุดปลูกชุดหลังจากกลับมาหลังสงประมาณวันที่16 17มกราครับ มันขึ้นต้นบ่ใหญ่มันบ่ยาวครับชุดที่สองรอบที่สองเนาะ ก็ เลยปล่อยตามยถากรรมครับผม น่าสิมีชุดนี้ครับมีกอซุมนี้เนาะ ที่มันขึ้นแหน่มีลูกลูกหนึ่งครับ ประมาณนี้ มันบ่ขึ้นบ่งามครับบ่รู้ครับปีนี้ว่าเป็นหยังมันคือบ่ขึ้นกล้วยนี่ก็สิเข้า2 เดือนแล้วครับ ก็ยังได้ต้นเท่าเก่าอยู่เนาะ บ่รู้ว่าสิรอดบ่รอดแต่ว่าต้นกระทุ่มนี่บ่ได้ปลูกครับเกิดขึ้นเองมันเกิดขึ้นก็เลย บ่ดึงบ่ถอนออกครับให้มันเป็นร่มครับที่ มันเป็นร่มเนาะต้นขี้เหล็กขี้เหล็ก มีโครงการเฮ็ดหลายอย่างครับแต่ว่า โอ้ย นกเป็ด <laughs> มีโครงการเฮ็ดหลายอย่างอยู่แต่ว่ารอต้นไม้ใหญ่ก่อนครับว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะมันสิเฮ็ดร่มบ่ยาม มื้อเช้าครับเพราะว่าแดดขึ้นทางนี้เนาะ แดดขึ้นมาทางนี้มันก็ร้อนเต็มๆครับยามบ่ายมาคือต้นกระทุ่มใหญ่ตอนนี้ก็ถอยจอดได้แล้วครับนึกว่ามันสิตายครับก็มีใบงอกมาอยู่เนาะ ก็งามอยู่ครับก็ถอยรถช่วง สายๆนี่ก็ถอยรถไปจอดช่วงนี้ครับ ก็หลบแดดได้นิดนึงครับผม แต่ก็ส่ำเก่าแหละเนาะ มันบ่พอสิร่มครับผมว่าสิเอาสแลนมาขึง จากเสาไฟมาหาต้นกระทุ่มต้นนี้ แล้วใส่สแลนประมาณจัก4 เมตรครับให้มันตกประมาณนี้สแลนแบบพื้นเดียวสีหนาๆสีดำแหน่จักหน่อยแล้วก็ผูกเชือกเอ็นแล้วก็ตั้งเสาอันหนึ่งแล้วก็มาดึงกับ ต้นกระทุ่มเพราะว่าพอได้ให้ เป็นร่มให้รถจักหน่อยหนึ่งก็ คิดไปคิดมาก็ จักแนวใดครับ มันสิอยู่บ่มันสิเสียเที่ยวบ่เนาะนกเป็ดน้ำครับ บ่ได้ซูมเบิ่งเลยครับอยู่ใกล้ๆเองครับผมประมาณ20 เมตรบ่ถึง20 เมตรครับ มาแล้วครับผม นกเป็ดน้ำครับ อยู่บ่ไกลครับ ซูมมาเบิ่งครับ ลงจอดข้างหน้านี่นะครับ นกเป็ดมานอนนี่ครับ คู่นี้ จริงๆ มันมีอยู่สี่ห้าตัวครับ ลมโฮมข้างหน้านี่เนาะ นี่ก็บ่ไกลครับ จากต้นกล้วยไปนิดเดียวเอง 10 กว่าเมตรครับ ลมเย็นๆ ยามแลงก็ดีนิดนึงครับผม อากาศเตรียมท่าเบิ่งเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนี่ครับผม เตรียมต้มเนาะ น่าสิเดือดแล้วปะ ไปเบิ่งหม้อครับ เดี๋ยวเอาหมูลงเลยเนาะ เอาขาหมูลงเลย ยังบ่ได้ให้เบิ่งอยู่ครับว่างั้น ครับผมกันนี่เนาะครับเนาะ แวะมาทักทายกันยามมื้อแลงครับผม เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ย่างเล่นอยู่ข้างล่างบ้านครับผม บ่ได้ไปเฮ็ดงานครับ เล่นแต่โทรศัพท์เบิดมื้อครับ จนตาแฉะนะครับ กลางคืนก็กว่าสินอนเนาะ แต่ก็นอนเว็นอยู่ครับ ก็ประมาณ 4 ทุ่มครับ สูงสุดก็ได้ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มมันก็ง่วงเป็นปกติครับ กินข้าวอาบน้ำแล้วโน่นนี่นั่นก็ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งครับผม ก็นั่งอยู่ข้างนอกแป๊บนึงครับ ให้ผมมันแห้ง หัวมันแห้งนิดนึง รับลมเย็นแล้วก็นอนครับผม เข้ามุ้งก็แป๊บเดียวครับ นอนเบิ่งโทรศัพท์ได้บ่ถึง 30 นาทีครับ ก็ง่วงแล้ว หลับแล้ว ก็เช้าวันนี้ เช้านี้ลุกขึ้นเข้าห้องน้ำประมาณตี 4 นิดๆ ครับผม ก็เลยบ่นอนเลย ก็เลยลุกเฮ็ดกับข้าวให้ลูกไปโรงเรียนเลย เบิ่งนกครับ ช่วงนี้ก็ตื่นแต่เช้าครับผม บางเทื่อก็ตี 5 ตี 5 ครึ่ง 6 โมงก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่มื้อเนาะ แล้วแต่อยากตื่น มื้อใดบ่ปวดเข้าห้องน้ำก็บ่ลุกครับ ก็บ่มีงานเนาะ จั่งซี้ล่ะเนาะ ครับผม ก็สิประมาณนี้ครับผม มาพ้อกันยามมื้อแลง เบิ่งนกเบิ่งหนู ชมบรรยากาศรอบๆ ข้างรอบๆ บ้านนี่นะครับผม ก็สิได้ขอตัวลาแล้วครับ สิเฝ้าหม้อเนาะ เพราะว่าต้มสิเปื่อยครับผม ก็สิพอดีแล้วเนาะ ทุ่มกว่าๆ พุ้นละ กินข้าวแลงครับ สิได้ขอตัวลาแล้วครับผม พ้อกันคลิปต่อไปเนาะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจนะครับเด้อ บ่ค่อยได้ลงคลิปก็ได้ คลิปก็บ่ค่อยมีสาระครับผม ก็อดๆ เบิ่งกันแหน่ครับ <laughs> ก็โชคดีมีความสุขครับผม พ้อกันคลิปต่อไปเนาะ ก็บ่ฮู้ครับ ช่วงนี้มีคอนเทนต์ว่าสิลงหยัง ก็อยู่ดีมีแฮงนะครับเด้อ สวัสดีครับ